นาวาพร้อมไหม พร้อมเหรอ พร้อมไหม อ่ะ ชั่งน้ำหนักก่อนเท่าไหร่นะ
อ่ะป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าเรียก
อ่ะเราหน่อย อ่ะถ่าย
เอาถ่ายจากข้างนอกได้ไหมอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยังไม่ถนัดเลย
เออเนี่ย
สวัสดีชาวโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crazyus เสียงดังมากบ้านเรา วันนี้ อี พี พิเศษนะครับผม แต่งตัวดีหน่อย ไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพาเป็นภารกิจนะฮะ จะพาน้องนวาไปฉีดยา เราไปดูกันว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมของนะครับ นี่ฮะ วันนี้เตรียมของให้นวาไปนะครับ แค่นี้เลย สบายๆง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าหนึ่งใบ ซึ่งในนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ เปิดมาปื๊ด นะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ มีน้ำหนึ่งอัน มีของเล่นที่ให้นวาเขย่านะครับ มีอ่านมเตรียมเอาไว้นะครับ นมเตรียมไว้ แล้วก็เป็นน้ำใส่ในนมเพื่อเขย่าและผสมนะครับ แล้วก็จะมีในนี้มีผ้าเปียกของโมบี้นะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นพวกแบบเสื้อผ้าที่เอาไว้เปลี่ยน แล้วก็แพมเพิร์สเผื่อว่าแบบมันเลอะหนักอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยฮะ ก็เป็นพวกผ้ากันเปื้อนเสื้อผ้า แพมพงแพมเพิร์สนะครับ โอเค เตรียมของแค่นี้พอ พร้อมกับนะครับ สมุด สมุดฉีดยานะฮะ เตรียมนวาไปยัง ตอนนี้นวาอยู่นู่น ฮัลโหล ดูดูดูอากงอาม่ามาก็จองหลานไปเลยนะ
เออ
ดุใครลูก
เออ
หืม
คุยกับอากอบอยู่ใช่ป่ะ
หนูดุใคร ฮะ
ฮะ <laughs> เคี้ยวอะไรไม่รู้
อืม ไม่มีรักยิ้ม
<laughs> มีรักยิ้มอืมอืมใส่ชุดหมดเลย
น่ารัก
<laughs> อืมอืมอืม
บ้านรกมากนะครับ ดู โอ้โห ของนวา นี่คุณแม่ เร็ว มันจะไม่ทันแล้วเนี่ย เร็ว
ข้าวคลุกปลาทู
เข้าประตู
น่าสงสารไหม
โอ้โห
ข้าวคลุกปลาทู
แล้วแล้วแล้ว
อ่า
ใส่สองชั้น
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
<laughs> อ้วน หนักขึ้นกี่โล
สอง อุ้ย
<laughs>
ใช่สามโล
จ้ะจ้ะ
ก็ไม่ได้ดูออกเท่าไหร่หรอกว่าอ้วนมันหนักลม อ้าวลืมลูกนาวา นาวาพร้อมไหม พร้อมเหรอ พร้อมไหม นาวาพร้อมไหม พร้อมไหมตอบ เฮ้ยเมื่อกี้นางตอบ พร้อมใช่ไหม
ไปไปไปเดี๋ยวเขาจะหงุดหงิด แป๊บนึงลูก อ๋อเจอแล้วโอ้โหป้าฝากเอาสุกเข้าบ้านหน่อย
นาวาพร้อมไหมคะ งง นาวาพร้อมไหมคะ นาวาพร้อมไหมคะ
อันนี้แมวรอไปอันนี้แมวรอก่อน
Let's go พร้อมแล้ว
ต้องปลอดภัยแบบสุดๆ ไปค่ะ นาวาพร้อมไหม อ่ะถามนาวาพร้อมไหม
พร้อมไหม
หมวกเบี้ยว ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะว่าตอนนี้หนักเท่าไหร่แล้วนะ
ใช่เราไปดูกันว่าหนักเท่าไหร่แล้ว
นางยังไม่รู้ตัว
เราดูนี่จะลองมันพอลองทุกรอบเนาะ
โตแล้วอาจจะไม่ร้องแล้วก็ได้ หรือยิ่งโตยิ่งร้อง
อ๋อ <laughs> ชั่งน้ำหนัก
ออกมาจากรถเลยนะคะ
ออกมาจาก safe zone เลย
Safe zone อาจารย์เอ๋มาชั่งน้ำหนักก่อน
คนอยู่ค่ะ
ชุด
โอ้มีสนับเขาด้วย นั่งเก่งแล้วนั่งเลยคุณพ่อ
เอาแบบ นอนนั่งนั่งได้แล้วใช่ไหม
ถ้านั่งเก่งนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
นั่งได้แล้ว
เก้าเดือนแล้วนั่งได้แล้ว
อ้าว ชั่งน้ำหนักก่อนเท่าไหร่นะ
อ่ะป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าเรียก
จ้าเอ๋
โอเค
งง
ช่างช่างภาพถ่ายรูปภาพเสร็จยัง
งงมาก
เรียบร้อยครับ
ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
พอนั่งได้แล้วจะไม่อยากนอน
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นัไรครับเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีคร บ
เจ็ดสิบสองจุดห้าค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โตเจ็ดสิบสองแล้ว
อุ้ยขึ้นเลย
ใช่
เอ๊ะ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  มันร้องเรียกเอ๊ะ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 
แปดโลสามเจ็ดสิบสอง
ไงลูกแปดโลสามแปดเจ็ดสองจุดห้า
ทำไมมัน วันนี้คือเหมือนเหมือนหลับในอยู่ตลอดเวลา
อื่นอื่นเขาเรียกว่าอื่น
อื่น
วันนี้ไม่ร่าเริงเท่าไหร่นะครับ
น้องหนัก
อะไรล่ะ แต่งตัวหล่อๆแต่งตัวเท่ๆหญิงหรือชายชายโอเคเราก็พูดถูกแล้ว น่ารัก ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตกลงเราเป็นดาราแล้วฮะ
สวัสดีครับ
เป็นดาราหรือเปล่าครับวันนี้ ฮะนี่ก็แข่งๆก็เริ่มแปลกหน้านิดๆแล้วก็มีวันที่ ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่
อ่า
นะ ใครมาเนาะนู่น
อ่ะแบบ
เอาถ่ายจากข้างนอกได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ถนัดเลย
เออได้
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
ฉีดเสร็จแล้ว
อุ้ย ยังไม่ทันรู้ตัวเลย
เอ้า
ยังไม่ทันรู้ตัวเลย
ไม่มีอะไรเลย โอ้ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมอุ้ย
เก่งมาก
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
อุ้มอุ้มเลยอุ้มอุ้ม
มามา มามามาโอเคโอเคก่อนมามามา
หายแล้ว
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โอเค